นาสระลุงพวน ย่างปูครับมื้อนี้ ปลาบ่ย่างดอก ย่างปู ย่างปู กินกับตำบักแตงครับพี่น้อง มา มา ตำบักแตงครับพี่น้อง เบ้อ บักแตง บักแตงกับบักพริก สีคล้ายๆ กัน มันหลงตอนบักพริกกับตอนบักแตงซะเนาะ บัดนี้ซดจั่งใดเนาะ จั่งสิ เอ้า ทัพพีหยังมาหลายเนี่ย เอเรียอยู่ ไผมาปล่อยอีกเนาะ ทัพพีนี่เนาะ อาทิตย์แล้วนึกว่าเอาหมาแดงน้อยมาปล่อย โอ้ย โอ้ย ขาปู ขาปู ย่างโตมันแล้ว ขาก็ต้องสุกคือกันนะครับพี่น้อง สิหว่านลงใส่ตำบักแตงนี่แหละ โอ้ย ยำกรอบกรอบกรอบ แซ่บแท้มื้อนี้ มา พี่น้องมา เดี๋ยวลุงพวนจัดการตำบักแตงกินสวยอยู่นาสระลุงพวน โอ้ย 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 นก นก นกหยัง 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 เดี๋ยว นก นก โอ้ย เอ้า มันเอาปลาไปกินซะบ่ โอ้ย บ้า มันสิเก่งแท้ แต่ลุงพวนก็ยังจับบ่ได้อยู่มื้อนี้ โอ้ย เอา บักพริกตำแล้ว พอเปียๆ นะครับ ใส่เพิ่นเข้าไปก่อน นี่ นี่ มา มา คือมืดเด้อ โอ้โห เอาละ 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 แซ่บแท้มื้อนี้มา <coughs> คักบ่ คักบ่ บ่แซ่บ อ่ะ ตัวนี้ใส่เข้าไปในปลา โอ้ บักนาว บักนาว ชิมก่อนพี่น้อง ขาปู ชิมขาปูพี่น้องเอ้ย งัด ใส่ละครก อู้ เบิดแล้ว ยังอยู่ ยังอยู่ เอ้ย คักบ่บาด โอ้ บ่แซ่บอย่าไปใส่หลอด ขาปูตำบักแตง จ้าจะ เกลี้ยงครก แซ่บแท้